สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม
คนกล้า เกษตรกรนั้น พารวยด้วยสองมือเรา
สนับสนุนโดย บริษัท แม็กซาโก้ จำกัด บริษัท มังกรเจ็ดน้ำ จำกัด
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ก็มีสายคุณเชษฐ์จากเชียงใหม่มารอนะคะ รับสายคุณเชษฐ์ก่อนเลยละกัน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เออพอดีจะปรึกษาเรื่องการค้ำประกันรถนะฮะ
ค่ะ
ประกันรถนะครับครับ
คือมัน คืออย่างนี้ครับ
ค้ำประกัน
พอดีหลานสาว เพื่อนเขาจะซื้อรถให้ แล้วก็เขาจะออกดาวน์แล้วก็ผ่อนให้หมด แต่ที่เพื่อนคนนี้เขายังเป็นคู่รักกันอยู่นะฮะไม่ได้แต่งงาน
ครับ
ที่เราจะให้ผมค้ำเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมครับ
คืออย่างนี้คุณเชษฐ์คุณค้ำก็เท่ากับรับผิดชอบแทนเขาทั้งหมดถ้ามีอะไรขึ้นมาเช่น
ครับ
เขาผ่อนไม่หมดเขายึดรถไป แล้วก็จะฟ้องค่าเช่าที่ค้างชำระค่าเสื่อมสภาพรถ
ครับ
เขาก็ต้องฟ้องคนเช่าซื้อเป็นคนจำเลยที่หนึ่งคุณเป็นจำเลยที่สองเอาที่หนึ่งไม่ได้เขาก็เอาที่สอง
ครับ
เพราะงั้นต้องรับผิดแทนเขา ค้ำประกันก็ถือว่ารับผิดแทนเขาก่อนเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
เพราะงั้นถ้า
ผมกลัวจะครับ
ก็แล้วแต่จะคิดบางทีก็มาออดมาอ้อนไม่เป็นไรไม่รับผิดชอบ ถึงเวลาเข้ามันก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง
คือมันเขาจะซื้อในนามหลานสาวนะฮะแต่เป็นชื่อหลานสาวหมด
ถ้าหลานสาวคุณก็คุณค้ำประกันคุณต้องรับผิดชอบแทนหลานสาว
ครับครับ
อืมครับ
แต่ แต่ถ้าเขาไปทำอย่างอื่นนี่ก็ จะมีปัญหาไหมฮะ
ถ้ามีปัญหาขึ้นมาคุณเช่นเขาไม่ส่งคุณต้องเขาฟ้องก็ต้องฟ้องคุณด้วยแหละ
ครับ
อืม
นะครับ
นอกจากผมรับส่งซะเอง ใช่ไหม
คือพูดง่ายๆว่าคุณค้ำก็เท่าคุณรับผิดชอบเอง
เหมือนคุณค้ำคุณก็ซื้อ
ครับ
เหมือนกับตัวคุณเอง
ใช่ไหมคะ
ต้องรับผิดชอบแทนเขาทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม ถ้าถึงตอนนั้นถ้าหลานสาวผ่อนไม่ไหว
อ๋อครับผม
ค่ะจะมาผ่อนต่อ
คุณอาจจะต้องเข้าไปผ่อนเอง
ค่ะอย่างนั้นก็สามารถ
นะอย่างนี้นะครับ
ก็ต้องไปเปลี่ยนสัญญาใช่ไหมฮะ
ทำได้ค่ะคุณเชษฐ์ ค่ะ
เป็นคดีแพ่งฮะ
เป็นคดีไปเปลี่ยนสัญญาได้ใช่ไหมฮะ
ครับคดี
เปลี่ยนสัญญาได้ไหม
เปลี่ยนสัญญา
อ๋อเปลี่ยนสัญญาก็แล้วแต่ถ้าเขายอมก็ได้ถ้าบริษัท
เปลี่ยนสัญญาได้ ครับ
อ๋อ
เขายอมก็ได้
ครับ
ต้องคุยกับทางไฟแนนซ์
ครับผม
นะครับ
นะคะเรื่องเปลี่ยนสัญญาค่ะ
อ่าฮะ
ครับผมครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมาก
นะคะ ค่ะ
ครับ
ครับขอบ
สวัสดีค่ะคือประเด็นเรื่องการค้ำประกันเนี่ยบอกเสมอนะคะเพราะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าปฏิเสธกันค่ะอาจารย์
ก็ลูกหลานพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างนี้คนใกล้ชิด
เพื่อนสนิทค่ะ
ครับ
รับรองจะผ่อนเองไม่ต้องห่วง
ค่ะ
ครับ
พอมันผ่อนไม่ไหวเข้าก็
ใช่ครับ
ที่บ้านก็ยังเคยเจอเลยค่ะคุณแม่เซ็นค้ำประกันเขาก็มาเก็บรถมายึดรถเราไปแทนเลยนะเพราะ
แน่นอน แน่นอน
ครับ
ว่าเราต้องรับผิดชอบแทน
ใช่ครับ
คนที่เราไปค้ำลักษณะแบบนั้น
ครับ
ครับ
นะคะคือถ้าสินทรัพย์เงินไม่มีเขาก็จะเอาสินทรัพย์ในบ้านเราเนี่ยแหละ
ครับ
เขาฟ้องก่อนฟ้องให้ชำระหนี้ถ้าไม่ชำระเขาก็มายึดทรัพย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
อือฮึ
ยึดจำเลยที่หนึ่งถ้าคนที่หนึ่งมีก็จำเลยที่สองยังไอ้คนที่สองผู้ค้ำบอกให้เอาจากที่หนึ่งก่อน
ค่ะ
ครับ
ถ้าเขามีทรัพย์อยู่นะ
ครับ
ค่ะ
แต่สำคัญว่าไอ้
คนที่หนึ่ง
คนเช่าซื้อคนที่หนึ่งมันไม่มี
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาจะมาเอาคนที่สอง
ค่ะ
เราก็โดนด้วย
อืม
นะคะเรียกว่าบางคนบอกว่าแหมเซ็นค้ำปุ๊บขาเข้าตารางรับผิดชอบร่วมกับผู้ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมครับ ครับ นะ
จะบอกว่าเอ้ยผมแค่ค้ำลงลายนามอย่างเดียวไม่ได้ใช้ด้วย
ชัดเจน
ม
ไม่ได้นะคะปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ันจะรับผิดทางแพ่งทางอาญาคงไม่เกี่ยว
ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับ
ครับ
พี่ป๋องคะมีอยู่ประเด็นหนึ่งเรื่องลำไย เห็นพี่ป๋องบอกว่าเตรียมจะมีเทคนิคต่างๆมาฝากใช่ไหมคะวันนี้
ครับ นะฮะ คือลำไยเนี่ยเท่าที่ดูพ่อพี่น้องเกษตรกรนะฮะที่โทรมาสอบถามกันเนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะทางภาคเหนือนะฮะในช่วงนี้เนี่ยลำไยก็
ค่ะ
เริ่มที่จะแทงช่อดอกแล้วเหมือนกัน
แทง
ใช่ใช่
นะครับ
ช่อดอก
ค่ะ
แทงช่อดอกอะไรต่างๆแล้วทีนี้ปัญหาก็คือว่า
ค่ะ
ลำไยทางเหนือเนี่ยเราต้องยอมรับว่าต้นแต่ละต้นเนี่ยอายุมากแล้ว
แก่แก่แก่ทั้งนั้นค่ะ
แก่ แก่ทั้งนั้นแหละครับนะฮะบางพื้นที่นี่ก็ประมาณ20ปี30ปีก็มีนะครับแต่ว่าใช้วิธีในการที่จะราดสารนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันแทงช่อแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
คือช่อมันจะอั้นครับนะฮะมันแทงช่อไม่สุดไม่เต็มที่นะครับถ้าช่อมันแทงไม่เต็มที่เนี่ยนะครับนะฮะ
ตอนนี้
ค่ะ
การที่จะมันออกดอกมันก็ไม่สมบูรณ์เต็มที่
มันน้อย
มันน้อยนะครับนะฮะ
ค่ะ
จะแก้ยังไงล่ะ
การออกในเรื่องของไบโอไมออนนี่ก็เหมือนกันมีปัญหานะครับนะฮะ
ค่ะค่ะ
จะแก้ยังไงต้องฉีดตัวไหนเข้าไป
ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบที่เจอก็คือในสวนที่ราดสารแล้วสารมันตกค้างครับสารคลอเรตมันตกค้างในดินนะครับมันไปทำลายในเรื่องของระบบรากทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับทำให้ต้นเนี่ยมันไม่สามารถหาอาหารได้
แล้วทางแก้ยังไงทางแก้ยังไง
ใช้ตัวแนะนำนะครับนะใช้ตัวจุลินทรีย์ในใส่ปิ้งครับตัวใส่ปิ้งกับ
ใส่
สาย
ตัวตรึมนะครับนะฮะสองตัวนี้
ปิ้ง
ปิงของเม็กซิโกนี่นะ
ผสมน้ำแล้วราดเลยครับท่านราดสารตรงไหนเอาตรึมกับใส่ปิ้งราดลงตรงนั้นเลยครับ
ลาดที่พื้น
ราดลงพื้นเลยครับ
ที่ข้างไอ้โคนต้นพวกนี้เนี่ย
เหมื อน
คนต้นเลย
ท่านราดสารตรงไหน ราดมันทับสารไปเลย
มันเอาไปล้างเลย
มันจะเข้าไปล้างสารให้หมดไป
ทับไปเลย ค่ะ
สาย
แล้วไป
นะคะ
ปิงเนี่ย
ใส่ปิ้งนะครับมัน
แล้วช่อมันออกมาทำไมจะให้ช่อมันติดให้มันใหญ่ทำยังไง
ช่วงนี้นะฮะอย่าลืมในเรื่องของตัวแซงคิวนะฮะถ้าติดช่อแล้วนะครับติดช่อแล้วต่างๆแล้วนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ เติมเรื่องของแซงคิวเข้าไป
ตัวแซงคิวครับนะฮะ
ค่ะ
เอาไป
ฉีดเข้าไปในการบำรุงนะฮะฉีดทางใบเลยครับ
ฉีดใส่ไอ้ตัวช่อใช่ไหม
ครับฉีดบำรุงทางใบเลย
ทั้งใบทั้งช่อเลย
พ่นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะทำให้
มันจะทำให้ช่อเนี่ยนะครับนะฮะมันยืดขึ้นนะฮะช่อ
ค่ะ
ติด
การแทงช่อดอกดีนะครับนะฮะ
เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องการฉีดต่อละกันเดี๋ยวรับสายคุณสมชายจากปราจีนบุรีก่อนละกันค่ะคุณสมชายสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะประเด็นไหนคะ
ประเด็นเรื่องการรักษาพยาบาลโรค30 บาท
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
คือผู้ป่วยอ่ะเขา เป็นประจำเข้าไปหมออ่ะเอาไปปุ๊บไปเจอหมอคนนี้เขาก็รักษาตามอาการนะเดี๋ยวก็หน้ามาจะส่งกล้องมา
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
พอไปกินยาหมดไปไปเจอหมออีกคนใหม่เขาก็เปลี่ยนไปอีกเขาก็ไม่ส่ง คือเขาจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผู้ป่วยก็ไม่ดีขึ้น
ป่วยเป็นโรคอะไรไง
คือเขาไม่ น่าจะเขาควรจะทำดีกว่านี้หน่อยคือว่า
ป่วยเป็นโรค
คือถ้าเกิด
ไงคะ
อะไรครับโทษ
ว่าไม่ตรวจก็คงจะส่งไปตรงไหนสักที่หนึ่ง
คุณสมชาย
คุณสมชายป่วยเป็นโรคอะไรครับขอโทษ
ครับ เป็นโรคในท้องเนี่ยในลำไส้ครับ
ที่ในลำไส้เลยเป็นแผลใน
ลำไส้
ครับ
กระเพาะอีกกันใช่ไหมหรือแผลที่ลำไส้ใช่ไหม
ครับกระเพาะลำไส้อะไรเงี้ยครับ
ของคุณสงสัยว่าไปหาหมอคนหนึ่งเขาก็ให้ยาแบบหนึ่ง พอกินมาหมดยังไม่หายไปเจอแพทย์อีกคนหนึ่งเขาก็เปลี่ยนยาให้ ใช่ไหมครับ
คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน
แล้วคุณสงสัยยังไงครับทีนี้
คือเขา อย่างเขาจะนัดตรวจซาวนัดส่งกล้องเนี้ยแต่ไป อย่างไปทุกครั้งเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเขาไม่มีเป็นหมอเนี่ยคือไม่ส่งไม่ดูไม่อะไรเงี้ยนะ เขาไม่ดูให้อย่างเงี้ยเขาก็เปลี่ยนหมอเอายาไปกินอีกเหมือนเดิมเนี่ยยาเดิมๆมาอย่างเงี้ย
ผมฟังไม่ชัด อ๋อ
เราจะทำ
คือไม่เจอหมอท่านเดิมหรือเปล่าคะอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ หมอไม่ทันเดิมหรอกเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เขาก็ให้ยาเหมือนยาเก่าใช่ไหม
เจอ แล้วแต่หมอแล้วครับแล้วแต่เวรอย่างเงี้ย
ก็ให้ยาเหมือนเดิมที่เคยได้รับไปแล้วใช่ไหม
ครับ
มันก็ยังไม่หายใช่ไหม
ครับผม
แล้วคุณสงสัยว่ายังไงล่ะอยากให้เขาทำยังไง
อยากจะให้ทำว่าถ้าเกิดว่าทางโรงพยาบาลไม่รักษาให้หรือรักษาไม่ได้ตรงนี้ส่งไปตรวจหน่วยที่ ตรวจ
อ๋ออยากให้เขาส่งไปโรงพยาบาลอื่น
หน่วย โรงพยาบาลอื่นเช่นตรวจโรคมะเร็งไหมอะไรเงี้ยอยากให้เขาทำจะได้ป้องกันได้เลยครับ
ทีนี้คุณได้บอกหมอไหมล่ะ ได้บอกหมอไหมว่าถ้า
หมอเขาบอกว่ามัน
ขอให้ส่งไปที่อื่น
ก็ไม่เป็น
คุณได้แจ้งให้หมอทราบไหมว่าเอาละรักษาไม่หายขอให้ส่งผมไปรักษาที่สถาบันมะเร็งหรือสถาบันไหน
ไม่ไอ้นี่ เราก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจครับ ผมก็เป็นอาสาสมัครอสมเหมือนกันครับ
อ๋อดีแล้วทีนี้เราไม่ได้บอกหมอให้เขาให้ส่งหรอคุณสมใจ
อืมค่ะ
ครับ
ต้องบอกหมอที่ครับว่าอย่างนี้ถ้าคุณรักษาไม่หายผมขอให้ส่ง
ไม่แล้วเขาก็หมอก็รอหมอเขาก็ตรวจว่าอย่างนี้เดี๋ยวดูอาการกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ดีอาการไม่ดีขึ้น อาการไม่ดีขึ้นก็ น่าจะมาส่งกล้องให้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามันไม่ดีขึ้นแล้วก็
ก็บางทีไปเขาก็ไปเจอหมอใหม่อีกอย่างเงี้ยครับผม
ไม่ใช่อย่างนี้ที่คุณก็ต้องคุณเป็นอสมอยู่แล้วเราก็อาจจะทำหนังสือไปถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั้นว่ารักษามาอย่างนี้ไม่หายมันน่าจะส่งไปที่อื่นอาจจะไหนอย่างไรเนี่ยน่าจะบอกเขา
ครับ
นะต้องบอกเขาถ้าไม่บอกเขาก็นึกว่ายาเครื่องดีขึ้นอะไรต่างๆนะครับแต่สมชายนะเป็นอสมดีแล้วทำบุญ
ครับ ครับ
แต่เราต้องบอกหมอเขา
ทำมา
หมอถ้ารักษาไม่
10กว่าปีแล้วครับ 12 ปี
โอ้ดีแล้วทำบุญหมอถ้ารักษาไม่หายนี่นะขอให้ส่งโรงพยาบาลที่นั้นได้ไหมนี่ต้องบอกเขา
ครับ
ต้องแนะนำ
นะครับต้องเน้นต้องบอกขอเขาส่งมาที่ไหนถ้าเราเป็นโรคอะไรเนี่ยถ้าผมเป็นมะเร็งเขาไปตรวจสอบที่สถาบันมะเร็งได้ไหม
ครับ ครับ
เขาก็จะทำหนังสือส่งให้นะครับ
ครับผม
นะคะ
โอเคนะครับ
ครับ
ยังสงสัยไหมคะคุณสมชาย
ครับครับ ครับครับครับ
นี่เป็นอสมมา10
ค่ะ
กว่าปีแล้วได้บุญ
นะคะอย่างนี้ต้องขอบคุณคุณสมชายด้วยเลยนะคะ
ครับ
อสมก็มีหน้าที่นะ
นะฮะ
อาจารย์
วัดความดัน
ค่ะ
ตรวจคัดกรองเบาหวาน
ครับ
ค่ะ
โรคหัวใจ
ค่ะ
เขา มีส่วนช่วยเยอะ
ครับครับ
อืม
คนไหนมีท้องพาไปฝากท้อง
ครับ
ค่ะ
ออกลูกแล้วก็ต้องไปแนะนำให้กินลูกให้ไอ้ลูกกินนม
ครับ
แม่
ให้นมยังไงดูแลอย่างไรค่ะ
อย่าไปกินอย่างอื่น
ครับ
ตรวจสอบ
ก็
ค่ะ
108เดี๋ยวโรคไข้เลือดออกระบาดก็ต้องไปบอกนะต้องวางทรายอะเบต
ค่ะ
ครับครับ
มีโรคฉี่หนูก็ต้องไปบอกแนะนำอย่างนี้หรือโรค
อืม ค่ะ
พวกหวัดนกมานี่ก็ต้องไปแนะนำ
ค่ะ
อืม
เพราะอสมจะมีประโยชน์มาก
ค่ะ
ครับ
เป็นคนที่ไม่ใช่คิดเรื่องเงินเรื่องทองหรอกไอ้เงินค่าตอบแทนรังสินน้ำใจ600 บาทเรื่องเล็กแต่เป็นเรื่องทำบุญ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
นะครับ
ช่วยเหลือมนุษย์นะครับนะฮะ
ที่จะให้ต่อไป ค่ะ
ครับ
ในพื้นที่นะครับนะฮะ
กลับมา ค่ะกลับมาที่ป่องย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะที่อาจารย์ถามไปในเรื่องของลำไยตกลงจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะบอกเทคนิคไว้เลยละกัน
ครับ คือครับผมนะฮะบอกให้ท่านพ่อพี่น้องเกษตรกรรับทราบนะชาวสวนลำไยนะครับปกติสารคลอเรตเนี่ยนะครับที่ท่านราดอยู่ทุกวันทุกครั้งเนี่ยนะครับนะฮะที่จะทำลำไยนอกฤดูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สารพวกนี้เนี่ยมันจะตกค้างอยู่ในดินเนี่ยนะครับนะฮะขั้นต่ำเนี่ยนะครับประมาณ1ปี นะฮะประมาณ1ปีแล้วแต่ระดับความลึกของดินแล้วแต่ชนิดของดินนะฮะ
ผลที่ใส่สารคลอเรตไปมันกระทบต่อออกช่อยังไง
ส่วนหนึ่งคือแน่นอนครับสารคลอเรตเนี่ยนะครับรากลำไยถ้าเขาดูดสารเข้าไปเนี่ยนะครับรากจะเสียหายเลยครับ
ครับ
โอ
รากจะเสีย
้
รากจะเสียครับแล้วรากกว่าจะงอกมาใหม่โดยเฉพาะรากฝอยเนี่ยซึ่งมันอ่อนแออยู่แล้วรากฝอยมันเป็นรากเล็กๆนะฮะที่มัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะที่มันกระจาย
มีหน้าที่ในการหาน้ำหาอาหารเนี่ยนะครับมัน
ค่ะ ค่ะ
ไปเลี้ยง
ก็จะถูกทำลายหมด
ไอ้
อืมค่ะ
นะฮะ
รากฝอยมีหน้าที่หาอาหารหาน้ำเนี่ย
ครับ
ไปเริ่มต้นนะ
ไปเลี้ยงลำต้น
ไปเลี้ยงลำต้นครับ
คะ
พวกออกช่อออกดอกออกใบใช่ไหม
นะฮะ ใช่ครับนะฮะทำทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ถ้าสารคอนเทรตอย่างนี้ต้องเอาอะไรนะ
ครับ ใช้ตรึมนะครับ
ค่ะ
ตรึ
ใช้เติมผสมน้ำ
มผสมกับใส่ปิ้งแล้วผสมน้ำครับนะครับอัตราการใช้นะฮะอย่างละ50 ซีซีนะครับผสมน้ำ20 ลิตรนะฮะแล้วราดลงไปตรงพื้นนะครับท่านราดสารตรงไหนท่านราดทับลงไปเลยครับ ท่านราดทับลงไปแล้วให้น้ำตาม
ไอ้นี้ก็จะไปช่วยแก้ทำให้
นะครับ ใช่ครับ
ไอ้พวกช่อต่างๆมันจะได้ออกได้เต็มที่ใช่ไหม
คืออันดับแรกมันจะไปตึมจะไปช่วยสร้างรากใหม่ขึ้นมาแทน
สร้างราก
ค่ะ
ถ้าปล่อยให้รากมันออกมางอกเองเนี่ยนะครับนะฮะมันต้องใช้เวลาประมาณ1
แล้วสายปิ้ง
เดือน
ค่ะ
ช้า
นะครับช้าท่านเอาตรึมเนี่ยตรึมมันก็จะไปกระตุ้นทำให้รากใหม่ออกมาแทนนะครับนะฮะแล้วตัวใส่ปิ้งเองมันเป็นในกลุ่มจุลินทรีย์อยู่แล้วจุลินทรีย์
ค่ะ อันนี้เพิ่มอะไรคะ
ดินที่สมบูรณ์ดินที่มีจุลินทรีย์จุลินทรีย์เท่านั้นครับจะเป็นตัวลงไปสลายสารต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
นะครับนะฮะ
อืมค่ะ
ไม่มีสารคลอเรตเนี่ย
สรุปแล้วท่านที่ปลูก
ครับ
โอ้ลำไยช่วงนี้
ลำไยท่านใช้สารคลอเตรต
ครับ
ค่ะ
ต้องเอา
พวกโพแทสเซียมคลอเรตเนี่ยครับนะฮะ
ต้องเอาตรึม
เอาตรึมกับใส่ปิ้ง
บวกสายปิ้ง
ครับ
อย่างละ50
ครับอย่างละ 50 ซีซี
50 ซีซีค่ะ
ซีซีผสมกับน้ำ20 ลิตร
ครับ
ราดลงไป
ราดเลย
มันจะทำให้ไป รากงอกขึ้น
ใช่ครับ
ก็รากก็จะดูดอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงช่อ
ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงช่อเลี้ยงใบเลี้ยงผลเนี่ยมากขึ้น
ถ้ามันติด
ค่ะ
นะครับ
ช่อขึ้นมาแล้วก็ฉีด
ฉีดตัวแซงคิวไปนะ
เมื่อกี้ฉีดอะไรนะคะ แซงคิว
แสงคิว
ฮะแซงคิวตาม
ค่ะ
จะทำให้ติดลูกดก
เข้าไป จะทำให้เกสรอะไรต่างๆดอกสมบูรณ์
แข็งแรง
นะฮะสมบูรณ์นะฮะทำให้ติดลูกดีนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้พืชก็เหมือนพืชมันก็เหมือนกับ
เหมือนคนเลย
ครับ
ค่ะ
คนเหมือนกันเนาะเ
ครับเหมือนคนนะ
ค่ะ
หมือนสัตว์เหมือนกันเนี่ย
ครับนะฮะ
ดูวิธีการดูแลก็ไม่แตกต่างกันนะคะ
นะฮะ ทีนี้วิธีการราดเนี่ยแนะนำให้ราด2ครั้งนะฮะ2 ช่วง
ค่ะ
ช่วงแรก ช่วงที่ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะช่วงตัดแต่งกิ่งช่วงนั้นนะราด1ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่2หลังจากที่ท่านราดสารไปแล้วนะครับสังเกตดูถ้าท่านราดสารไปแล้วเนี่ยถ้าต้นมันดูดสารเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับนะฮะหลังจากนั้นประมาณ 1-2 อาทิตย์เนี่ยให้ท่านราด
ค่ะ
ตัวตรึมกระสายปิงเนี่ยลงไปแทนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ
นะคะก็เรียกว่าเอาเทคนิคต่างๆมาฝากกันในเรื่องภาคการเกษตรนะคะส่วนในเรื่องของภาคกฎหมายนะคะอาจารย์ก็ตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้านไปให้หายข้องใจแล้วนะคะก็ฝากกันเอาไว้แบบนี้ส่วนใครที่ยังไม่มีหนังสือนะคะก็รีบสั่งซื้อนะคะเพราะว่าเล่มใหญ่ใกล้จะหมดแล้วนะคะเล่มเล็กก็ยังมีอยู่นะคะอาจารย์ส่วนเรื่อง
ครับ ครับ
มีอยู่มี
ของอาญานี่ต้องรออีกนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้อาจารย์ภารกิจเยอะมากเลยนะคะเวลาพักก็ยังจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีเลย
ไม่สบาย
นะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าไปต่างจังหวัดออกเรียกว่าดูงานด้วยตัวเองเลยนะคะแต่ก็ยังมีสละเวลานะคะเล็กๆน้อยๆวันละชั่วโมงเนี่ยก็ยังมาพูดคุยกับพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะก็ฝากไว้ละกันของแม็กซิโกนะคะไม่ว่าจะเป็น สายปิ๊งจะเป็นตืมนะคะหรือว่าเป็นแซงคิวที่พี่ป๋องแนะนำนะคะใครที่ยังรู้สึกว่าจะใช้อะไรยังไงไม่ถูกต้องก็โทรมากันหลังไมค์ละกันนะคะวันนี้ก็เรียกว่าเวลาใกล้หมดแล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะที่อยู่ด้านหน้าน้องเลยนะคะเอโดซี่นะคะใครที่สนใจก็ 1,250 บาทนะคะช่วงนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าต้องทานแล้วล่ะ
ทาน
นะคะ
ถ้าทานไม่ถ้าไม่ทานไอเอโรซี่มาไม่ได้
นะคะ
ครับ
มันกินทำให้เราสดชื่นขึ้นทำให้เรา
ค่ะ
อ๋อครับ
สุขภาพ
แข็งแรงนะคะที่
ครับ
คนเป็นเบาหวานก็ลดนะ
ค่ะ
เบาหวานลดใช่ไหมครับท่าน
ลด
นะคะลองซื้อไปทานดูแล้วกันนะคะถ้ามีกำลังถึงนะคะที่สำคัญบริษัทปตท.นะคะจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยบริษัทสปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะคะแล้วก็บริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัดนะคะมังกรเจ็ดน้ำแม็กเวอร์ทัวร์พีพีพลัสแมนชั่นและบริษัทแม็กซิโกที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะวันนี้เราทั้ง3คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับ
สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิด สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม